คือคือผมแจ้งความแน่นอนสำหรับประเด็นที่มันทำให้เกิดความเสียหาย ผมแจ้งความแน่นอนนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็มาปรึกษาในบางเรื่องนะที่คิดว่าอันเนี้ยมันเข้ามันโดน แล้วน่าสนใจที่จะฟ้องนะครับก็มาปรึกษากับพี่อ้อพี่อ้อให้คำแนะนำได้ดีมากนะ
แล้วนี่จะกลับมาแจ้งความอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อไปรวบรวมหลักฐานหรือว่ายังไงครับ
คงผมขอเอากลับไปดูแล้วก็ปรึกษาทนายก่อนนะว่าประเด็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเสียเวลาไหมประเด็นอย่างเงี้ยเราเรียกร้องค่าเสียหาย ได้ไหม เราต้องไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมจะไปแจ้งความศาสตร์ทีเดียวสามแสนคนอย่างเงี้ยไม่ได้หรืออาจจะไปแจ้งความศาสตร์ทีเดียวพันคนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผมต้องเอาคิดว่าถ้าประเด็นเนี้ยมันน่าสนใจที่จะ ฟ้องร้องเนี่ยผมจัดการแน่บังเอิญว่าบางข้อกฎหมายเราไม่รู้ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายโดยตรงก็เลยคิดว่ามาปรึกษาพี่อ้อดีกว่านะฮะรอบที่แล้วผมก็ไปมีการแจ้งความนะดำเนินคดีแล้วก็ศาลสั่งจำคุกสามสิบสองเดือนไปแล้วนะหนึ่งคนนะนะผมเอาเฉพาะหัวหัวเลยถ้าวันนั้นผมเล่นทั้งหัวทั้งหางด้วยนะติดคุกบานเลยวันนั้นแต่เอาเฉพาะหัวก่อนแต่แต่ถ้าข่าวต่อไปเนี่ย ผมเห็นว่าคอมเมนต์ไหนที่ดูแล้วมีความเสี่ยงและคิดว่าผมทำคุณเข้าคุกได้เอาให้คุณติดคุกได้นะผมเอาทั้งขบวนการเลย